สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีหูฟังไร้สายดีไซน์แปลกใหม่ แต่ใส่สบาย ใช้ง่าย และเสียงดีมากๆมาแนะนำกัน นั่นคือ FIIL Atom Wireless Ear Clip Earbud ครับ จุดเด่นคือดีไซน์แบบ Ear Clip น้ำหนักเบามาก แค่ 5.3 กรัมต่อข้าง ใส่นานๆก็ไม่เมื่อยเลยครับ ตัวโครงเป็นสายไทเทเนียมยืดหยุ่น ใส่แล้วแน่นหนา ไม่หลุดง่าย แม้ตอนออกกำลังกายหรือเดินทาง เสียงนี้ต้องบอกเลยว่า คมชัดทุกย่าน เพราะใช้ driver ขนาด 11 มิลลิเมตรพร้อมไดอะแฟรมคู่ แบบ Dual Magnetic Circuit ทำให้เสียงเบสลึกกลางชัดแหลมใส ฟังเพลง ดูหนัง หรือเล่นเกมก็ฟิน มาพร้อมกับบลูทูธ 5.4 สัญญาณเสถียรประหยัดพลังงาน และยังเชื่อมได้พร้อมกัน 2 อุปกรณ์ เช่น ต่อมือถือกับโน้ตบุ๊กสลับฟังเพลงกับรับสายได้แบบไร้รอยต่อ แบตอึดมาก ฟังต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และเคส ชาร์จเพิ่มได้อีก 3.5 รอบ รวมแล้วกว่า 36 ชั่วโมง ใช้ทั้งวันทั้งคืนก็เอาอยู่ กันน้ำกันเหงื่อตามมาตรฐาน IPX5 จะออกกำลังกาย หรือฝนตกก็ไม่ต้องกังวล อีกอย่างที่เจ๋งคือ สามารถใส่ข้างไหนก็ได้ ไม่ได้แบ่งแยกซ้ายขวาทำให้หยิบง่าย เหมาะกับทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังไร้สายที่ใส่สบาย เสียงดี เชื่อมได้หลายอุปกรณ์ แบตอึด และกันน้ำได้ FIIL Atom Wireless Ear Clip Earbuds ลองเปิดใจดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ